เพราะจากแสงไฟหน้ารถที่ส่องสว่างด้านหน้า ปรากฏเงาดำตะคุ่ม ที่มีลักษณะคล้ายคนตัวสูงใหญ่ เดินลากอะไรบางอย่างออกมาจากป่าหญ้ารกทึบข้างทาง หลายคนอาจมองว่าถนนที่น่ากลัว ชวนสะพรึงมากหากต้องขับรถกันไปในยามค่ำคืน หนีไม่พ้นถนนแทบทุกสายที่มืดและเปลี่ยวในต่างจังหวัด ซึ่งเมื่อก่อนผมกับแฟนก็คิดอย่างนั้น จนวันหนึ่งที่เราต้องขับเข้ามาทำงานในเมืองใหญ่ ทุกอย่างแทบจะเปลี่ยนความคิดเราหมด เมื่อเจอเรื่องสุดสะพรึงบนถนนเลียบเมืองสายหนึ่ง ย้อนหลังกลับไปในราว ห้าถึงหก ปีก่อน ช่วงนั้นผมกับแฟนย้ายเข้ามาทำงานในเมืองใหญ่เป็นครั้งแรก ก็เลือกที่จะเช่าบ้านไม่ไกลจากที่ทำงานมากนัก เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องใช้เวลาในการเดินทางมากเกินไป โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่รถติด ที่เรามักพยายามหาทางหลบเลี่ยง ด้วยการเลือกดูเส้นทางที่พอจะเป็นทางลัดกลับบ้านพักได้ จนมีอยู่วันหนึ่งครับ เราก็ได้เจอเส้นทางใหม่ ซึ่งเป็นถนนสายเลียบเมือง คือข้างหนึ่งจะเป็นป่าหญ้ารกทึบหน่อย แต่ถ้ามองไปอีกด้าน ก็จะมีคล้ายๆแท่งปูนกั้นตลอดแนว ไกลออกไปก็จะเป็นบ้านเรือนของผู้คน ถ้าถามว่าเปลี่ยวไหม บอกเลยว่าไม่ได้ดูเปลี่ยวมากนัก แต่ในความที่เป็นยุคสมัยก่อน รถราอาจจะยังไม่พลุ่งพล่านเท่าทุกวันนี้ ยิ่งถนนเปิดใหม่ ก็จะดูรถค่อนข้างน้อย เพื่อนร่วมทางไม่ค่อยจะมี โดยจากถนนแล้วไม่ได้รู้สึกว่าเปลี่ยวอะไร แต่ผมกับแฟนมองว่าที่น่ากลัว อยู่ตรงที่ไม่ค่อยมีรถ หรือมีเพื่อนร่วมทางนี่แหละครับ แต่ปกติเราสองคนก็จะตรงไปตรงมา ไม่ค่อยกลับบ้านค่ำหรือว่าดึกกันมากนัก เพื่อหลบเลี่ยงอันตราย ที่เราอาจเห็นในข่าวอยู่บ่อยๆ หรือพวกจี้ชิงทรัพย์อะไรต่างๆ แต่ก็มีอยู่วันหนึ่ง วันนั้นเป็นช่วงเข้าฤดูหนาว อากาศค่อนข้างเย็น ที่ทำงานจัดงานเลี้ยงต้อนรับผู้จัดการใหม่ เราสองคนก็เลยกลับบ้านช้ากว่าปกติ แม้จะขอตัวกลับก่อน โดยไม่ได้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากนัก แต่ก็เรียกว่าฟ้ามืดไปแล้ว ด้วยความที่เป็นฤดูหนาว จะมืดค่อนข้างไว ผมเป็นคนขับรถ แฟนผมก็นั่งข้างๆ บางช่วงก็มีงีบหลับไปบ้าง เพราะจากที่ทำงานถึงบ้านพัก ก็ค่อนข้างไกลอยู่พอสมควร ผมขับไปเรื่อยๆครับ จากถนนสายหลักที่ผู้คนพลุกพล่าน มีเพื่อนร่วมทางพอสมควร ก็เริ่มเลี้ยวซ้ายเข้าทางแยกที่นำไปสู่เส้นทางเลียบเมืองที่ว่า ถนนในช่วงเวลานั้นไม่ถึงกับดีมาก บางช่วงก็มีขรุขระบ้าง เพราะลาดยางไม่สม่ำเสมอมากนัก จังหวะที่ผมขับไปเรื่อยๆจนถึงช่วงหนึ่ง ช่วงนั้นจำได้ว่า จะค่อนข้างแสงไฟน้อยมาก เหมือนว่าเป็นช่วงที่เว้นระยะจากเสาไฟริมทางห่างกันพอสมควร ประกอบกับบ้านเรือนผู้คนด้านนอกแนวแท่งปูนไม่ค่อยจะมี จังหวะนั้นเองครับ ผมได้ขับรถไปโดยพยายามไม่สนใจมองว่าตรงไหนจะมืด หรือว่าตรงไหนจะน่ากลัวอะไรใดๆได้แต่พยายามตั้งสติที่จะขับรถไปให้ถึงจุดหมายปลายทาง เพราะแม้ว่าเราจะดื่มมาไม่มาก แต่ถึงอย่างนั้น เราก็รู้สึกกลุ่มๆอยู่เหมือนกัน ผมเลยค่อนข้างพยายามคุมสติตัวเองมากกว่าปกติ เพราะไม่อยากให้เกิดอะไรขึ้น แล้วไม่สามารถควบคุมรถได้ เรียกว่าขับไปช้าๆไม่เร็วมากครับ ขณะที่ขับรถไปเรื่อยๆ ถึงช่วงที่ผมเกริ่นเอาไว้ คือมองไปฝั่งที่เป็นบ้านเรือนผู้คนแทบจะมืดสนิท ไม่มีบ้านคนเลย จนผมรู้สึกประหลาดใจ ว่าทำไมที่แถวนั้นถึงไม่มีใครคิดจะมาปลูกบ้าน หรือว่าสร้างอาคารพาณิชย์อะไรใดๆแต่ก็คิดในใจไม่ได้พูดคุยอะไรกับแฟนผม ที่ลืมตาขึ้นมามองทางเป็นระยะ จังหวะที่ขับไปเกือบจะพ้นแนวเส้นทางที่มืดสนิทไปแล้ว จู่ๆผมก็ได้ยินเสียงคล้ายกับอะไรบางอย่าง มันดังอยู่ข้างทางแต่ว่าดังมาก ดังพอที่จะลอดเข้ามาในรถได้ เสียงแปลกๆครับ ดังคล้ายกับใครเอาเหล็กมาลากครูดไปกับพื้นถนน เสียงดังคลืดคลาด คือดังชัดเจนมาก แม้แต่แฟนผมยังลืมตาตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ มองหน้ากันอย่างเลิกลัก อารมณ์ประมาณว่า ต้นเสียงมาจากไหน แต่มองไปทางไหนก็มืดสนิท นอกจากไฟหน้ารถที่ส่องสว่าง ไปบนท้องถนนเท่านั้นที่ยังชัดเจน แต่จะว่าไปด้านหน้ารถคือไม่มีอะไรให้เห็นเลยว่า มีใครมาเดินลากเหล็กหรือวัตถุอะไรใดๆอยู่ สุดท้ายเสียงนั้นก็ค่อยๆเงียบหายไป แต่ปรากฏเสียงสุนัขในละแวกนั้น พากันเห่าหอนรับกันเป็นทอดขึ้นมาแทน อารมณ์ผมตอนนั้น เริ่มสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น ด้วยความที่เราเคยอยู่บ้านในชนบท เคยเจอเรื่องราวเรื่องเล่าหลังความตายมาก็ค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับจุดเกิดเหตุ ที่มีผู้ประสบเหตุบนถนนหนทาง ที่บางครั้งเราอาจบังเอิญขับผ่านไปโดยไม่รู้ว่า ตรงจุดนั้นเคยมีเหตุร้ายอะไรใดๆมาก่อน แต่ถึงแม้จะประหลาดใจแค่ไหน ผมกับแฟนก็ไม่กล้าพูดคุย หรือถามอะไรเกี่ยวกับเสียงที่ได้ยิน หรือแม้แต่หลังจากนั้น เราอาจเห็นบางสิ่งที่แตกต่างกันออกไปบ้าง แต่เราก็ไม่กล้าพูด ได้แต่ภาวนาให้พ้นจากจุดนั้นไปให้ไวที่สุด สรุปว่าจากที่ผมขับรถช้าๆ ไม่ค่อยเร็วมากนัก ผมก็เริ่มเหยียบคันเร่งให้เร็วขึ้นอีกหน่อย อย่างน้อยก็ขอให้พ้นช่วงที่ค่อนข้างมืดสนิทนั้นไปก่อน ในจังหวะที่ผมขับด้วยความเร็ว เลยจุดมืดอับดังกล่าวมาไม่ไกลนัก เสียงเดิมๆก็ดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เสียงเหมือนคนลากเหล็กครูดไปกับพื้นถนน ดังคลืดคลาด แต่คราวนี้ไม่ใช่แค่เสียงแล้วครับ เพราะจากแสงไฟหน้ารถที่ส่องสว่างด้านหน้า ปรากฏเงาดำตะคุ่มที่มีลักษณะคล้ายคนตัวสูงใหญ่ เดินลากอะไรบางอย่างออกมาจากป่าหญ้ารกทึบข้างทาง แล้วยืนสงบนิ่งคล้ายๆคนที่เฝ้ารอจะข้ามถนน เพื่อไปอีกฟากฝั่งหนึ่ง ผมเกือบเหยียบเบรก พร้อมกับเผลออุทานออกมาเสียงดัง แฟนผมก็ไม่ต่างกัน เพียงแต่เขาไม่ได้ร้องออกมาด้วยความตกใจ แค่เพียงยกมือขึ้นปิดปากตัวเอง แต่ตาเบิกกว้างไปแล้ว ผมมั่นใจว่าแฟนผมน่าจะเห็นชัดกว่า เพราะเงาทะมึนดำนั่นอยู่อีกฝั่งหนึ่งกับที่ผมนั่งขับรถอยู่ ก็คือฝั่งซ้ายมือของผมนั่นแหละครับ ในจังหวะนั้นเอง พอผมไม่ได้เหยียบเบรก ผมก็รู้สึกได้ว่าเขาไม่ได้หยุดนะครับ ดูเหมือนเขาจะหยุด แต่เขาไม่หยุด แถมลากท่อนเหล็กคล้ายท่อไอเสียรถมอเตอร์ไซค์ ลากผ่านหน้ารถผมไป คล้ายๆล่องลอยไป ไม่ได้วิ่งหรือเดิน ไม่เร็วหรือช้า แต่ก็ตัดผ่านไปได้ ชนิดที่ผมแทบลืมหายใจไปเลย ผมบอกตัวเองอยู่ในใจว่าผีหลอก ไม่ใช่คนหรอก คนที่ไหนจะมาตัดหน้ารถมืดๆค่ำๆ แถมเดินทะลุออกมาจากข้างทาง ซึ่งเป็นป่าหญ้าทึบๆอย่างนั้น ทั้งผมและแฟน ต่างก็พากันมั่นใจว่า เจอดีเข้าให้แล้ว วันนั้นเรากลับดึกกว่าทุกวันด้วย สองข้างทางยิ่งไม่มีเพื่อนร่วมทาง ที่จะวิ่งตามหลังเรามา หรือแม้แต่วิ่งสวนทางไป กลายเป็นว่ารถเราคันเดียวนี่แหละ ที่แล่นอยู่บนท้องถนนมืดๆ แสงไฟหน้ารถกระทบกับดวงตาสีแดงก่ำ ราวกับสีเลือด ที่เหมือนจะสะท้อนกับแสงไฟหน้ารถในระยะไม่ไกล แต่ก็เห็นชัดว่าเป็นผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่ สวมกางเกงสแล็กกับเสื้อเชิ้ตสีขาวที่ดูมอมแมม แถมยังมีสีช้ำเลือดช้ำหนองเปื้อนเปรอะเต็มไปหมด ใบหน้ามีรอยบากลึก คล้ายถูกของมีคมบาดลึกลงไป ซึ่งเราไม่รู้จริงๆว่าเกิดจากอะไร รู้แค่ว่าเพ่นเถอะ คือผมถึงกับเร่งความเร็วรถจนผ่านเลยจุดนั้นมา กะว่าถ้าไม่ทันไม่พ้น จะชนก็ต้องยอมชน ถือว่ายังไงก็ไม่ใช่คน ชนก็ยังนึกภาพไม่ออกว่าสภาพจะเป็นอย่างไร แต่นับว่าโชคดีอยู่นะครับ ที่ขณะที่ผมตัดสินใจแล่นผ่านไปอย่างไว แทบจะแค่เฉียดร่างที่ล่องลอยไป เกือบถึงจุดกึ่งกลางถนนแล้ว ผมจึงควบคุมสติ หักพวงมาลัยเบี่ยงซ้ายนิดหนึ่ง นิดเดียวจริงๆครับ พอให้ผมควบคุมความเร็วรถไม่ให้หลุดตกถนนลงไปได้ แฟนผมถึงกับหน้าถอดสีด้วยความหวาดกลัว ซึ่งผมก็เข้าใจครับ เพราะขนาดว่าผมเป็นผู้ชาย ยังอดหวาดกลัวไม่ได้ บางสิ่งอยู่เหนือธรรมชาติลี้ลับเกินกว่าเราจะรู้ว่ามันคืออะไร หรือว่าเกิดจากอะไรกันแน่ ผมรู้แค่เพียงว่า โลกหลังความตาย เป็นอะไรที่แม้คนตายเองก็อาจจะยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำบอกตัวเองอย่างปลงๆผมก็ยังคงเรียกสติกลับมาเพื่อขับรถด้วยความเร็วเพื่อเร่งให้ถึงจุดหมายปลายทางให้เร็วขึ้น ในจังหวะที่ผมเร่งความเร็วอยู่นั้น มันก็เกิดเหตุประหลาดซ้ำซ้อนขึ้นมาครับ เมื่อจู่ๆปรากฏเหมือนแสงไฟรถคันใหญ่กระพริบทีๆมาจากด้านหลังรถของผม ตอนนั้นผมตกใจมากเพราะมองจากกระจกมองหลัง รู้สึกได้เลยว่า เขามาด้วยความเร็วที่ค่อนข้างสูง จนเกรงว่าจะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น ผมตัดสินใจหักพวงมาลัยเบี่ยงซ้ายอีกนิด แค่นิดเดียวจริงๆแต่ถึงอย่างนั้นก็เกือบตกลงบนไหล่ทาง ทำเอาใจหายใจคว่ำ กว่าจะรักษาระดับความเร็ว และประคองรถไปให้ตกถนนไปได้ เรียกว่าคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเราจริงๆแต่นั่นก็ยังไม่ใช่ทั้งหมดที่ทำให้ผมกับแฟนจดจำฝังใจ จนไม่สามารถกลับไปใช้เส้นทางถนนเลียบเมืองสายนั้นได้อีก เท่ากับสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นครับ เพราะทันทีที่ผมพยายามหลบให้รถคันนั้นได้แซงขึ้นไป จะได้ไม่พุ่งชนท้ายรถของเรา มันได้เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น คล้ายๆกับว่ารถคันนั้น แล่นมาเร็วมากจนเสียหลัก และเมื่อเขาแล่นผ่านขึ้นหน้ารถของเราไปได้ ก็ทำให้เห็นถนัดชัดเจนเลยว่า รถคันนั้นมีลักษณะเป็นรถกระบะ ที่บรรทุกคนงานมาเต็มหลังรถ ถ้าผมมั่นใจว่าจากแสงไฟที่ตกกระทบท้ายกระบะนั้น ปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์คันหนึ่งที่เขายกใส่ด้านหลังรถมาด้วย เมื่อรถเสียหลัก มันก็เหวี่ยงซ้ายขวา จนบรรดาคนงานที่นั่งอยู่ในกระบะท้าย รวมทั้งรถมอเตอร์ไซค์คันนั้น กระเด็นกระดอนตกลงมากระจัดกระจายไปทั่วทั้งพื้น เวลานั้นผมตั้งสติหนักมากจนค่อยๆผ่อนคันเร่งและเบรกรถตั้งใจจะโทรศัพท์เรียกหน่วยกู้ภัยหรือแจ้งตำรวจทางหลวง แต่เหลือเชื่อมากๆครับ ที่หลังจากนั้นเพียงไม่กี่นาที รถกระบะคันดังกล่าวก็พุ่งเหลาตกข้างทาง ทิ้งไว้เพียงกลุ่มควันและก็เปลวเพลิงที่ลุกพรึบขึ้นมา ส่วนคนงานชายที่กระจัดกระจายอยู่บนพื้นถนน ที่ผมเห็นชัดที่สุด เพราะร่างนั้นกระเด็นมาตกอยู่ไม่ไกลจากหน้ารถผมนัก เป็นชายร่างสูงใหญ่ ที่นอนกองรวมอยู่กับเศษซากรถมอเตอร์ไซค์ ที่ท่อไอเสียหลุดกระเด็นอยู่ข้างกายของเขา ผมถึงกับเบิกตากว้างด้วยความคาดไม่ถึง แฟนผมก็เช่นกัน ผมมั่นใจว่าแฟนผมคงจะคิดเหมือนกัน แต่เราก็ยังคงนิ่งเงียบ ไม่กล้าพูดอะไร ผมลืมเรื่องจะโทรแจ้งกู้ภัยไปแล้ว เพราะเพียงพริบตาเดียว ภาพทุกอย่างตรงหน้าก็หายไป เหลือเพียงกลุ่มควันจางๆ กับเสียงสุนัขที่เห่าหอนอยู่รอบๆเท่านั้น ผมก็แทบรวบรวมสติ แล้วใส่เกียร์เดินหน้าเหยียบคันเร่งเพื่อเร่งความเร็วรถ รวดเดียวจนจบถึงบ้าน โดยไม่กล้าเหลียวมองด้านหลัง แม้แต่ในกระจกมองหลังเลยสักนิด จากวันนั้นผมก็ไม่เคยกล้าขับรถไปบนถนนสายนั้นอีก ไม่ใช่แค่เพราะผมไปเจอเหตุการณ์สุดสะพรึง บนถนนเลียบเมืองสายนั้น แต่เป็นเพราะเมื่อได้พูดคุยกับเพื่อนที่ทำงาน ในสิ่งที่ผมกับแฟนได้เผชิญ หลังเดินทางกลับจากงานเลี้ยงในค่ำคืนก่อน เพื่อนร่วมงานผมคนหนึ่ง ก็ถึงกับบอกผมว่า ไม่เคยรู้มาก่อน ว่าผมใช้เส้นทางนั้นด้วย เพราะเมื่อไม่นานมานี้ เกิดอุบัติเหตุ รถกระบะขนแรงงานพม่า ยางระเบิด ทำให้รถตกลงข้างทาง ไฟลุกท่วมคลอกคนในรถเสียชีวิต ส่วนที่กระเด็นออกมานอกรถ ก็ไม่ได้รอดชีวิตทุกคน กลายเป็นอุบัติเหตุหมู่ชวนสยดสยอง ที่ทำเอาชาวบ้านในละแวกนั้น ยังแทบไม่กล้าออกไปไหนมาไหน ในยามค่ำคืนกัน ถึงตอนนั้นผมบอกกับตัวเองว่า อย่าว่าแต่ชาวบ้านละแวกนั้นเลย แม้แต่ผมกับแฟน ยังแทบไม่กล้าเฉียดกลายไปบนถนนสายนั้นอีก ถนนสายเลียบเมือง ที่สอนให้ผมรู้ว่า ถนนสายที่เต็มไปด้วยความหลอนสุดสะพรึงนั้น